สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาพบกับแอปหารายได้ตัวใหม่นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากในตอนนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับก็คือแอปตัวนี้นะครับ Bitbama เนี่ยครับ Bitbama เนี่ย ซึ่งแอปนี้นะครับก็ไม่เป็นแอปที่ว่าเราเข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับคริปโตต่างๆ เมื่อเราเรียนรู้แล้วนะครับ เราได้ความรู้เราก็ได้เหรียญด้วยเป็นรางวัลนะครับ ก็เข้ามาดูกันครับ เมื่อเข้ามานะครับเราก็ เราก็จะเจอหน้าตา หน้าตาของมันแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นว่าเราสร้างรายได้ตรงนี้ครับนี่คือเหรียญที่เราสามารถสร้างรายได้ขึ้นมา แล้วก็ เราสามารถทำการยืนยันตัวตน แล้วก็พร้อมที่จะถอนเหรียญได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลงลิงก์ลงทะเบียนไว้แล้วก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็ท่านหาดู หาโหลดแอปในนี้ครับ แอปในนี้ครับ หาดูนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนบริเวณไหนพอเราโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถทำการยืนยันตัวตนได้เลย นะครับ ซึ่งก็เราสามารถเข้ามาอ่านบทความสั้นๆวันละสองสามบทความ แล้วเราก็รับเหรียญได้ทุกวันนะครับ วันละ เนี่ยอย่างที่ผมทำได้มานะครับ วันละเล็กละน้อยนะครับ ก็ได้ทุกวันนะครับ ถึงได้ไม่มาก แต่ว่าเหรียญมันต่อไปตัวเนี้ย มันจะต้องมีราคาแน่นอนครับ มันมีมูลค่าที่น่าสนใจแน่นอน ครับก็อย่าลืมนะครับ เข้ามา ลงทะเบียนใช้งานเรียนรู้กันไป อ่านแล้วก็ได้ความรู้นะครับ ซึ่งความรู้ต่างๆที่เขาให้มาครับก็มีตัวอย่างอยู่อย่างนี้ครับอยากจะให้ดู เนี่ยครับอย่าง เนี่ยครับอย่างชื่อเหรียญต่างๆ ความหมายของเหรียญต่างๆ ที่มี ง่ายๆครับทำงานง่ายๆเพราะเราเพียงแต่อ่านบทความสั้นๆ อ่านเสร็จบทความสั้นๆเราก็ได้รายได้แล้วครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ครับกำลัง กำลังไม่เห็นไหมครับอ่านแบบนี้ครับ อ่านไป เราก็จะได้ เมื่อเวลาเข้าดาวจบลงก็จะไปบทความใหม่ แล้วก็พอบทความใหม่จบลงเราก็ จะได้เหรียญนะครับ ง่ายๆนะครับก็มาทำกัน ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลยครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบ